ครับ สวัสดีครับ มาต่อกันที่บทที่ 36 ของทัพอสูรพิษบุกถล่มนะครับ เปิดฉากมานี่คือที่ลานปราสาทเลย เจ้าหายกำลังให้ทาสเข้าแถวอยู่
ใช่ค่ะ ก็จะมีทาสหญิง 34 คน แล้วก็มีทาสชายอีกคนคือหลิน ซึ่งพวกเขาก็เข้าแถวกันเร็วมากนะคะ แบบว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย
ดูน่าแปลกใจเหมือนกันนะ ความเร็วขนาดนั้น
คือจริงๆ แล้วไม่แปลกนะคะ เพราะว่าทาสพวกเนี้ยถูกฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ การเข้าแถวเนี้ยเป็นเหมือนสัญชาตญาณไปแล้ว เพื่อให้เจ้านายนับจำนวนได้ง่าย ๆ ว่าไม่มีใครหนีไปไหนนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หลังจากนั้นเจ้าไห่ก็แจ้งข่าวร้ายเลย ว่ามีกองทัพอสูรกับพวกอมตะกำลังจะบุกมา
พอได้ยินข่าวนี้ พวกทาสหญิงนี่น่าเสียเลยนะคะ คือกลัวกันมากเป็นพิเศษเลย
มันต่างจากทัพมนุษย์บุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าเป็นทหารมนุษย์อย่างน้อยๆ ก็อาจจะจับทาสไปขายต่อได้ แต่พวกอสูรพวกอมตะนี่คือมองมนุษย์เป็นอาหารอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีจับไปขายต่อแน่
โห น่ากลัวจริง ๆ แล้วสักพักจูก็นำทาสหญิงกลุ่มสุดท้ายกลับมาพอดี
ๆ ไปเก็บของสำคัญ โดยเฉพาะพวกตำราเวทมนต์คัมภีร์ลมปราณอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วเขาเก็บไว้ที่ไหนครับ ของสำคัญขนาดนั้น
เขาเก็บลงในฟาร์มอวกาศค่ะ เป็นเหมือนมิติส่วนตัวของเขา คล้ายๆ โกดังมิติพิศวงอะไรแบบนั้น
อ๋อ เก็บไปในนั้นเพื่อป้องกันความเสียหายจากสงครามสินะครับ แล้วก็เผื่อไว้ใช้อนาคตด้วยหรือเปล่า
ก็น่าจะประมาณนั้นค่ะ อาจจะเก็บไว้ฝึกพวกทาสทีหลังก็ได้นะคะ
ครับ พอเจ้าไห่เก็บของเสร็จ เมอร์ลินวูดแล้วก็คนอื่นๆ ก็กลับมาถึงป้อมช้างในพอดีเลย
ค่ะ กลับมาถึงก็ปิดประตูกันเรียบร้อยปลอดภัยแล้วระดับหนึ่ง
แต่เจ้าไห่นี่สิครับ ยังไงก็ยืนกรานจะออกไปดูข้าศึกที่กำแพงด้านนอกให้เห็นกับตา
เมอร์ลินก็พยายามห้ามนะคะ เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แต่เจ้าไห่ก็ไม่ยอม
สุดท้ายก็ต้องยอมพาไป พอไปถึงกำแพงเท่านั้นแหละครับ โอ้โห ภาพที่เห็นนี่คือ
เอาเลย
ระลอกแรกมาเป็นฝูงเลยครับ เป็นอสูรคล้ายๆ หนูยักษ์ ตัวสูงประมาณเมตรหนึ่งยาว 3 เมตร ขนสีเขียวๆอ่อน
จำนวนเยอะมากนะคะ เป็นพันๆตัวเลย พอพวกมันกระโดดลงคูน้ำรอบป้อมเท่านั้นแหละ
ๆ น้ำในคูกลายเป็นสีเขียวทันทีเลยครับ เขียวมรกตเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยฝูงงู งูเยอะมาก หลายสีหลายขนาด บางตัวนี่แบบใหญ่หนาเป็นเมตรเลยค่ะ เลื้อยมาเป็นคลื่นเลย
ยังไม่หมดแค่นั้น มีกองทัพแมลงยักษ์ตามมาอีก
ค่ะ สารพัดชนิดเลย แมงมุมตัวสูงกว่าเมตรก็มี แล้วก็พวกแมลงเล็ก ๆ ที่บินเร็วๆหน่อย แต่ทุกตัวนี่สีสันแบบฉูดฉาดมาก ดูรู้เลยว่ามีพิษร้ายแรง
แล้วก็มีอสูรคล้ายจระเข้ตัวใหญ่ๆ สีจัดๆอีก แล้วก็ยังมีพวกโครงกระดูกอีกด้วยนะครับ ทั้งคนทั้งสัตว์เดินตามกันมาเป็นแถวเลย
ตรงจุดที่งูพิษลงไปในน้ำแล้วน้ำเปลี่ยนสีเนี่ยค่ะ มันก็ช่วยไขข้อสงสัยที่เจ้าไห่เคยคิดไว้นะคะว่าทำไมแม่น้ำแถวนี้มันไม่มีปลา ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลย
อ๋อ เพราะพิษของพวกนี้นี่เอง
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นละค่ะ พิษมันคงร้ายแรงมากจริง
แล้วทันใดนั้นเองท้องฟ้าก็มืดลงเลยครับ
ฝูงอสูรบินได้มาแล้วค่ะ เยอะมากเหมือนกัน มีทั้งแบบแมลงที่บินต่ำๆระดับกำแพงกับแบบนกที่บินสูงขึ้นไปอีก
อันนี้น่ากลัวมากเพราะมันบินข้ามกำแพงมาโจมตีข้างในได้เลย
ใช่ค่ะ เป็นภัยคุกคามโดยตรงเลยทีนี้
พอเห็นภาพรวมทั้งหมด เจ้าไห่ก็รู้ทันทีเลยว่าสู้ไม่ไหวแน่ ๆ มันอันตรายเกินไปแล้ว
ประเมินสถานการณ์แล้วคือต้องหนีอย่างเดียว
ใช่ครับ สั่งถอยทัพทันทีเลย ให้ทุกคนทั้งทหารทั้งทาสกลับเข้าไปหลบในตัวปราสาทให้เร็วที่สุด
ทีนี้ก็วุ่นวายเลยสิคะ วูดก็รีบวิ่งไปบอกพวกทาสให้เข้าปราสาท
ส่วนร็อกก็ใช้พลังลมปราณอุ้มเจ้าไห่วิ่งเลยครับ วิ่งเร็วมากแต่มั่นคงนะ
ส่วนเมอร์ลินกับเมกก็ใช้พลังของตัวเองเหมือนกัน ทั้งเวทมนต์ทั้งลมปราณเคลื่อนที่กลับเข้าปราสาทอย่างเร็วเลยค่ะ
ทุกคนคือหนีตายกันหมดเลย เพราะกองทัพอสูรทั้งข้างล่าง ทั้งข้างบน มันประชิดกำแพงเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ
ใช่ค่ะ เป็นฉากที่แบบลุ้นระทึกมากตอนท้ายบทนี้ ทุกคนต้องรีบเข้าปราสาทให้ทันก่อนที่พวกอสูรจะมาถึงตัว